ถ้าจะให้แนะนำ rooftop วิวดีราคาดีนะคะ แนะนำที่นี่ค่ะ Bargyuu ร้านจะอยู่แถวสะพานควายนะคะ
ร้าน
อยู่บนดาดฟ้าชั้น 5
เราจะได้วิวติดรถไฟฟ้าแบบนี้เลยค่ะ
แนะนำนะคะให้มาช่วงประมาณ 5 โมงเย็นมีทั้งโซน
มี
Open Air นะคะ แล้วก็โซนด้านในติดแอร์
มาที่นี่นะคะต้องกินเนื้อค่ะ
เพราะพิถีพิถันตั้งแต่การตัดแต่งเนื้อแบบซามูไรคัตจากคนญี่ปุ่นเลยจานนี้ห้ามพลาดค่ะ
แบบ ค่ะ
ยากินิกุเนื้อไทยแล้วก็เนื้อญี่ปุ่นจะย่างเองหรือจะกินแบบสเต็กก็มีนะคะโดนตกด้วยจานนี้ค่ะยำเนื้อญี่ปุ่นที่นี่มีอาหารหลากหลายเลยนะคะ
ปุ่น เรา
และที่สำคัญนะคะ ราคาดีมาก เมนูที่เราสั่งกันมาวันนี้นะคะ เป็นเมนูที่เราอยากแนะนำนะคะอีกหนึ่งร้านนะคะ
เป็น
ที่อยากจะแนะนำเลยนะคะ มาเดทกับแฟนหรือว่าจะมากินกับเพื่อนอย่างเรานะคะ
อย่าง
พาแม่มาเปิดประสบการณ์นะคะ มา rooftop ครั้งแรกเมนูยำเนื้อญี่ปุ่นนี้ต้องสั่งเนื้อสดหวานมากรสชาติเปรี้ยวหวานลงตัวเลยค่ะเนื้อดีๆแล้วจิบกับน้ำเก๊กฮวยบรรยากาศดีๆแบบนี้ Bargyuu คือถูกต้องตอบโจทย์ที่สุด
เมนู ค่ะ บา
ถ้าเกิดว่าใครไม่ทานเนื้อนะคะ ที่นี่เขามีเมนูกุ้งลายเสือย่างเกลือจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดเลยค่ะยากินิกุเนื้อนะคะเขามีลำดับในการกินด้วยนะคะ
จิ้ม ส่วน
ทางร้านเขาจะมาแนะนำนะคะให้ทานเนื้อตั้งแต่
ค่ะ
texture ที่มีการเคี้ยวไล่ระดับจนไปถึงนุ่มละลายในปากเลยค่ะยากินิกุเนื้อไทยเนี่ยอร่อยไม่แพ้เนื้อญี่ปุ่นเลยนะคะ
และ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครชอบเนื้อที่ละลายในปากนะคะ
ค่ะ
ต้องโจคารุบิ A5 เลยค่ะเป็นคำสุดท้ายในเซตนะคะ
ค่ะ
ที่กินแล้วละลายในปากแสงออกปากสุดๆเลยค่ะ ใครอยากหาร้านนั่งชิลๆนะคะแล้วก็อาหารอร่อยถูกปากแล้วนั่งกันได้ยาวๆถึงเที่ยงคืนเลยนะคะร้านเขาเปิดตั้งแต่
แล้ว ร้าน
11 โมงครึ่งนะคะ แนะนำจองโต๊ะกับทางร้านมาตอน 5 โมงเย็นจะได้วิวดีๆแบบนี้เลยค่ะ